สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เด้งขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะ จากผลประกอบการของบริษัทที่ถือว่ายังคงแข็งแกร่งนะคะ แต่จากการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เท่ากับการปรับตัวลดลงมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้ค่ะ S&P 500 ก็มายืนที่ 5,000 จุดอีกครั้งนะคะ อยู่ที่ 5,000 จุด 5,000.62 นะคะ รวมถึง NASDAQ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็นำโดยหุ้นกลุ่มเทคนะคะ ที่เป็นปัจจัยสนับสนุนหลักๆ โดยเฉพาะ Nvidia ค่ะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็จะมีการประกาศ earning ของ Nvidia ในวันที่ 21 นะคะ โดยล่าสุดค่ะ Market Cap ตอนนี้ของ Nvidia ก็แซงหน้า Alphabet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่แซงตัวของ Amazon มาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และตอนนี้ค่ะ ถือว่า Market Cap ที่สูงสุดนะคะ ก็คือ Microsoft นะคะ ตามมาด้วย Apple แล้วก็ Saudi Aramco นะคะ ที่ Market Cap เกิน 3 trillion หลังจากนั้นก็เป็น Nvidia นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Uber ค่ะ ก็มีการประกาศ buyback นะคะทำให้หุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 14.7% ค่ะ นักวิเคราะห์ส่วนมากนะคะ ก็ยังคงเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะพักฐานในช่วงนี้นะคะ จากราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงนะคะ ประกอบกับเศรษฐกิจที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ของสหรัฐทำให้ไม่จำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วเกินไป ซึ่งทำให้ probability ตอนนี้ค่ะ มีการ price out สำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ โดยโอกาสเนี่ยเหลือเพียง 30% เท่านั้น และให้น้ำหนักกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนแทนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะจาก Real Economy นะคะ ที่เรายังคงเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยครั้งแรกค่ะ ยังคงจะอยู่ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของภาระหนี้ NYCB Bank NYBC นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่าย ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามรายละเอียดกันในต่อไปค่ะ ส่วนทาง UBS ค่ะ เขาก็ชี้ว่าการปรับเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นนะคะ สาเหตุหนึ่งก็มาจากเศรษฐกิจที่ถือว่ายังคงแข็งแกร่ง ก็ยังเป็นแรงหนุนให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องจาก Money Market นะคะ แต่นักวิเคราะห์ส่วนมากก็ยังคงให้น้ำหนักกับการเป็น soft landing ของเศรษฐกิจนะคะ มากกว่า no landing และจากตัวเลขเงินเฟ้อค่ะทำให้โอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยของอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกค่ะของเฟดเนี่ยอาจจะช้าออกไปค่ะ ออสตินกูบีสนะคะก็เป็นประธานของชิคาโกนะคะเขาก็ชี้ว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นค่ะ ยังคงสอดคล้องกับเป้าหมายของเฟดอยู่ที่ 2%โดยตัวเลขที่ถือว่ามีนัยสำคัญต่อการพิจารณาดอกเบี้ยของเฟดจริงๆแล้วก็คือ PCE นะคะซึ่งก็ตามที่เมื่อวานแจ้งไปนะคะ โดยโอกาสของ PCE เนี่ยอาจจะเร่งตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่ shelter ที่เมื่อวานเราแจ้งไปว่าเร่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็อาจจะทำให้ PCE ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.29% นะคะ ก็ทำให้ Index เนี่ยอาจจะเร่งขึ้นมาจาก 1.5 มาที่ 2.1 ได้ในรอบ 3 เดือนค่ะ ส่วน bond yield ค่ะก็มีการปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ 10 year ยืนที่ 4.25 ส่วน 2 year ยืนที่ 4.57%นะคะ ในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ โดยตลาดค่ะก็รอตัวเลขนะคะในตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะจะมีตัวเลข Retail Sales ซึ่งตลาดก็ประเมินว่าอาจจะชะลอตัวลงมา ในขณะที่ราคาทองคำค่ะยืนที่ 2,005 เหรียญต่อทรอยออนซ์และราคาน้ำมันค่ะก็มีการปรับตัวลดลงมา WTI ยืนที่ 76 เหรียญ Brent ยืนที่ 81 เหรียญต่อบาร์เรลหลังจากที่ Stockpile ในสหรัฐค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวบวกเล็กน้อยนะคะ ในขณะที่เช้านี้ญี่ปุ่นค่ะ มีการประกาศตัวเลข GDP ออกมาติดลบนะคะลบ 0.3% จาก การติดลบก็ถือว่าเป็นการติดลบ 2 ไตรมาสติดต่อกันนะคะ จากไตรมาสที่ 3 ก็อยู่ที่ติดลบ 3.3% ทำให้เกิด Technical Recession นั่นเองนะคะ โดยการบริโภคภายในค่ะ ถือว่าค่อนข้างอ่อนแอค่ะ การลงทุนภาคเอกชนก็ชะลอตัวลงมา ครัวเรือนและธุรกิจค่ะชะลอการใช้จ่าย โดยหลักๆเนี่ยญี่ปุ่นเน้นการพึ่งพาการส่งออกนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวที่ขยายตัว แต่ต้องบอกว่า consumption ในประเทศเนี่ยรวมถึงการลงทุนในประเทศเนี่ยถือว่าชะลอตัวลงมาทั้งหมด ก็เลยทำให้ GDP ของญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ ก็อยู่ในอันดับ 4 แล้วนะคะ ปรับตัวจากอันดับ 3 ลงมาลองจากเยอรมันนั่นเองค่ะ ซึ่งการส่งออกค่ะของญี่ปุ่นก็เพิ่มขึ้น 0.2% แล้วก็นำโดยการส่งออกรถยนต์นะคะไปยังอเมริกา แล้วก็การ ผลิตอุปกรณ์การผลิตชิปนะคะ ก็ไปยังจีนนั่นเองค่ะ ส่วนการท่องเที่ยวค่ะ ถือว่าเป็นการส่งออกภาคบริการที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวในเดือนธันวาคมที่ถือว่าทำลายสถิติสูงสุดนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ส่วนการบริโภคภายในค่ะ ในประเทศถือว่าค่อนข้างลดลงนะคะ จากเงินเฟ้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเร่งตัวขึ้นมา ก็เลยทำให้การบริโภคภาคเอกชนลดลงมา 0.2%เนื่องจากว่าค่าครองชีพสูงขึ้น การใช้จ่ายในครัวเรือนก็ลดลงมา 2.5%นะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งก็ถือเป็นการลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 10 แล้วนะคะ เนื่องจากว่าค่าจ้างเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าช้ากว่าเงินเฟ้อนะคะทำให้การใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจก็อ่อนแอลงไปเช่นกันค่ะ ซึ่งภาคธุรกิจเนี่ยถือว่าการเติบโตเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 0.1% เท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะการเข้าสู่ Technical Recession นะคะทำให้โอกาสในการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวของญี่ปุ่นเนี่ยดูมีความยากมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตลาดหุ้นนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันค่าเงินเยนที่ยังอ่อนค่าอยู่ที่ประมาณ 150 เยนต่อดอลลาร์นะคะทำให้เทรดเดอร์ค่ะเขาก็เชื่อว่า BOJ ค่ะจะเข้ามาแทรกแซงทำให้ค่าเงินเยนกลับมาแข็งค่าขึ้นได้ ก็เลยมีการเปิด Open Interest นะคะสูงสุดในรอบ 17 ปีเลยทีเดียว ส่วนการเลือกตั้งในอินโดนีเซียเมื่อวานนี้นะคะ ถือว่าคะแนนค่อนข้างดีนะคะ ในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะปราโบโวนะคะซูเบนโตนะคะ ก็อาจจะได้เป็นประธานาธิบดีแทนโจโควิโดโดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในอินโดนีเซียค่ะ เขามีให้ครองตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยได้เพียง 2 สมัยเท่านั้น เพราะโจโคเนี่ยก็ทำครบแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ซูเบนโตเนี่ยน่าจะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ ส่วนลูกชายของโจโควิโดโดเนี่ยก็เข้ามาเป็นรองประธานาธิบดีนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญค่ะสำหรับภาคการลงทุนในอินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้ hedge fund เขาหลาย ๆ แห่งเขาก็concern เรื่องของ debt นะคะ เรื่องของนโยบายที่ทางซูเบนโตเนี่ยเขาให้ไว้ก็คือ เขาจะทำให้ debt to GDP เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 38%มาที่ 50% ซึ่งก็มาจากการขยายโครงการของรัฐต่างๆนะคะ ซึ่งประเด็นนี้อาจจะทำให้bond yield เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นจากการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดงบประมาณขาดดุลที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือ budget deficit นะคะมากขึ้นถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเพียง 1.565% แล้วก็ 6%ในปี 2020 ตรงประเด็นนี้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับการลงทุนได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ให้จับตาตัวเลข Retail Sale นะคะแล้วก็ PPI ในวันศุกร์ค่ะโดยเรายังมองว่าความแพงของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักการลงทุนลงนะคะก็คือขายทำกำไรออกมานั่นเองนะคะแล้วก็ให้ถือดอลลาร์ค่ะในขณะเดียวกันก็ให้ทยอยสะสม US bond นะคะที่เชื่อว่า bond yield จะมีการปรับตัวลดลงในปีนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตการลงทุนได้ในทุกวันตอนเช้าไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube นะคะของทาง utrade.com นะคะ by UBK เหียนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณค่ะ